ไรอัลกาจบัณฑิต นันอนันต์ ลูกชายแห่งชาติขวัญใจมหาชน นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่หลังจากที่นันอนันต์อาศัยไพรพนาศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเร็คคอร์ดเคยสร้างตำนานไว้กับแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่ 6 และมีผลงานเพลงออกมาสู่สายตาแม่ๆแฟนคลับมากมาย ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยเกิดกระแสดราม่าบ้างก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วนันอนันต์ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เป็นผลสำเร็จมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศที่คอยให้การสนับสนุนจนถึงทุกวันนี้ และล่าสุดกับไรอัลกาจบัณฑิตแชมป์180 กว่าสมัย รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ที่ทำเอาชาวเน็ตทึ่งหนุ่มเสียงดีดีกรีแชมป์ยาวนานที่สุดของรายการแข่งร้องเพลง อีกปรากฏการณ์ที่วงการเวทีประกวดแข่งขันร้องเพลง ต้องจารึกสำหรับไรอัลกาจบัณฑิต เจ้าของแชมป์180 กว่าสมัย รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ทั้งนี้ไรอัลกาจบัณฑิตถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติ กับการสร้างสถิติครองแชมป์รายการไมค์หมดหนี้มาอย่างยาวนาน โดยจากข้อมูลของรายการเจ้าตัวมาเข้าแข่งขัน ครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน 2564 ด้วยความตั้งใจที่จะปลดภาระหนี้สินให้กับครอบครัว ซึ่งได้นำบ้านไปจำนองไว้ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งแรกของไรอัลเขาได้โพสต์ว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งหน้างานและทางบ้านที่ส่งใจให้ วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับบทเพลงและโชว์ของผมนะครับ ครั้งหน้าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่รอบนี้ไม่สามารถลงไปถ่ายรูปกับทุกคนได้ด้วยมาตรการของทางค่าย แล้วก็รายการด้วยครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ รับรองจะไปถ่ายกับทุกคนอย่างแน่นอนครับ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีเอชยามาร่วมยินดี ซึ่งตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาได้กลายเป็นที่รักของแฟนๆ จากบุคลิกที่ถ่อมตัวและตั้งใจช่วยผู้ท้าชิง ด้วยการบริจาคเงินรางวัลนับล้านและความสามารถในการร้องเพลงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ติดตามผลงานของทั้งคู่นันอนันต์อาศัยไพรพนา และไรอัลกาจบัณฑิตได้ทางค่ายเพลงยุ้งข้าวเร็คคอร์ด และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ